ทำการเกษตรพอเพียง แบ่งปันหล่อเลี้ยง ผู้คนบ้านเฮา สวนยายสินมีรถไถนา
สวัสดีค่ะ มื้อนี้ยายศิลป์สิพามาพบกับเกษตรอ้อเยาะแอะแงะเนาะค่ะเนาะ เกษตรทั่วทีปทั่วแดน มื้อนี้สิพามา <laughs> เบิ่งคนเก่ง บ่เคยมี เนี่ยนั่งเขาบอกอยู่เนี่ยพี่น้องเอ้ย เฮ็ดไร่เฮ็ดนาแปนอินลิ้น มันคนอีหลีบ่นอนเนาะ มันคนอีหลีบ่นอนนี่เนาะ แม่จะไปเฮ็ดหยังนี่ จะไปเฮ็ดหยัง
นั่งเล่น นั่งเซาเมีย
นั่งเล่นจั่งใด หญ้าคือล้มลาดฟาดอยู่
ถางหญ้าออกหน่อยหนึ่ง
แม่เอ้ย มันคนอีหลีบ่นี่ มันคนอีหลี มันหุ่นคนอีหลีตัวนี้แม่ จักปีแล้วแม่
78
78 ปีแล้วติ
เออ
ป๊าด
เบิ่งดูลาวเฮ็ดนาพุ้นล่ะ
พ่อแม่เอ้ย เบิ่งดูพี่น้อง ลาวเฮ็ดนา ลาวบ่มีลูกมีเต้า พวก อ่อนซ้อนเนาะ นี่นาแม่พวง ยายศิลป์มาเล่น มาเยี่ยมชม พู้น ลาวเฮ็ดอีหยังมางอกๆ แงกๆ อยู่ทางพุ้นล่ะ โอ้ย พ่อแม่เอ้ย
เลยมา นี่หวดลงหน่อยหนึ่ง
โอ้ย ดูคักเนาะ แม่ ดูคักเนาะ แม่พวงทอง เจ้าเฮ็ดอีหยัง
โอ้ย ข่อยดกหญ้าคา
โอ้ย
คาใหญ่ คาหยวก
คาใหญ่ คาหยวกพุ้นนะ
บ่มันมี
หมวกก็บ่ใส่ เสื้อก็บ่นุ่งเนาะ เจ้านี่ดูเนาะ
เออ ข่อยบ่ชอบนุ่งเสื้อ ข่อยบ่ชอบใส่หมวก
โอ้ เจ้าเป็นคนเก่ง พ่อแม่ข่อย
สวยบ่ดอกค่ะ
สวยเท่าๆ กับผู้ข่อย
มาเบิ่งหมากตีนตั้ง
โอ้ย ลาวอนุรักษ์ของเก่าเนาะพี่น้องเนาะ ผัวตายแล้วเป็นแม่หม้ายทั้งสองคน
อันนี้อันต้นหมากตีนตั้งเนี่ย ถ้ามันสุกมันสีแดง
เบิ่งเด้ เบิ่งเด้
แล้วก็บ่เอาถิ่ม ให้มันเป็นหมากแล้วก็มาเก็บกิน
หมาก อันเนี้ย หมากอีหยังเกาะ
หมากตีนตั้ง
หมากตีนตั้งว่าติ
เออ มันอยู่ทางภูล่ะ มันมาเกิดอยู่คูสาเลยบ่เอามันถิ่มจักเทื่อ
เอานั่งลงดู มันท่วมหัวเจ้าบ่
ท่วมบ่ซั่น
โอ้ย พอดีเลย
พอดีแล้วเนี่ย คันมันสุกมันสีแดง
พอดีกับหัว
เออ
หมากไม้โบราณติ
เออหมากไม้โบราณแต่เขาไปเลี้ยงงัวเขาเจ็บกินทั้งผู้แหม่
หมากไม้โบราณ โอ้ยหมากตินตังว่าติเพิ่นเอิ้น
หมักตีนตั้งหมักนั่นกับหมักเด็ดหมักต้นเล่นน่ะ
โอ้พ่อมีหอยบักต้องแล่น
หมักต้นเล่นแม่ศีลตะกี้เขาไปกินทั้งผู้แหม่
โอ้ย
นี่แม่ศีล
มีแต่แม่หมายผัวตายให้จาก
เนี่ยศีลหมักต้นเล่นได้เนี่ย จงไว้เหมือนได้ศีลกูบ่เอาถิ่มเด้กูเอาไว้ถากิน
โอ้ยเป็น
นี่ได้ศีลหมากมันแม่ศีลหมักต้นเล่นแม่ศีล
ผลไม้โบราณ
เออเนี่ยหมากมัน
โอ้ยอนุรักษ์ของเก่า
หมักต้นเล่นเพราะนะ
บักตอนแล่น
ถ้ามันสูบมันสีแดง
แต่สมัยเขาไปเลี้ยงควายแตะกี้ติแม่นบ่
เออเขาไปเลี้ยงกล้วยนี่กับบักตีนตั้งเนี่ยนี่กับบักตีนตั้งอีก
โอ้ ยติตัง
อันนี้มันยังไงเตือง อันนี้ต้นนี้ยังต้นมะเขาเมา
กี้มาเขากี้
โอ้หมากกะกี้
มะเขาจี้ หมากเป็นสามเหลี่ยมสี่เหลี่ยมไหม
สามเหลี่ยมสี่เหลี่ยม
ถ้ามันสุกก็เป็นสีน้ำตาล
แม่พวงว่าแซ่บปานหยังติกิน
แซ่บเอาไว้หอม
ติดแขวบ่กินแล้ว
บอ อันนี้มันเขาเมาด้วยเนี่ย อันนี้ต้นเขาเมาบ่เอาถิ่มจังแนวเลยสีนกว่าพี่ต้นเขาเมาสีน
บ่เป็นตาอยากมา เป็นตาอยากมาเบิ่ง
เขาเมา ต้นเขาเมามันสิเป็นแซงไหมเขาเมาน้อยได้ต้นเขาเมาไง
อนุรักษ์ นี่ข้าวหม้อน้อยแล้วว่า
เออ
นั่น
พวกปลูกไว้เมื่อละพวกเป็นแถวแล้วเนี่ยมันสุกมันแดงครับแดง
อัน พันธุ์ใดล่ะเนี่ยมาโพดแท้เนี่ย
บักมี่น่ะ
พันธุ์ใดล่ะเนี่ย
มาจากกาญจนบุรีพะนะ
มาโพดแท้ อุ้
ตั้งแต่สมัยอีกิจวันตายเลยน่ะ
ย เออพ่อแม่ข่อย
มันเอาในมาให้ปลูก
แม่พวงเราเป็นคนขยันเนาะเราปลูกทุกอย่างที่กินได้กินทุกอย่างที่ปลูก
พูดแล้วบางนั้นก็บ่ได้ซื้อกินนะคันมันเป็นหมากคันยังมันเป็นหมาก
ว่า มีทุกอย่างแล้วบางเรื่องสิว่าสิเบิ่งสิพามาเบิ่งคนเหล็ก
เออเบิ่งหญิงแกง
หญิงแกร่งหญิงเหล็ก หญิงเหล็กอ้าวทำลงไปอ้าว กินแรงอ่ะ <laughs> อ้าวเอาลงไป ไอ้คนหนุ่มมันอยากอายโลดเอา
เออ
เอ้ยเนาะแม่เอ้ยเจ้าเป็นหญิงเหล็กเนาะ หญิงแกร่ง ยืนซื่อได้บ่แม่นี่ ฮะ
ฮะ
ยืนเที่ยงได้บ่
ฮะ
ยืนตรงๆได้บ่
บ่
บ่ซั่นเราเป็นคนสองสภาพตั้งแต่กี้ยืนตรงๆได้อยู่เดี๋ยวนี้ <laughs> เบิดสภาพ <laughs> แต่ว่าพอดีกับเฮ็ดเวียก พอดีกับเฮ็ดเวียกแม่นบ่แม่
เออ
แม่ต้นอันนั้นมันแก้วินได้บ่นั่น นี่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 
หาเสียน
ต้นหยัง
เสียน ต้นอันนี้ได้เสียนต้นแบบขำป้อมอีอีได้เสียน
นี่นี่นี่แม่พวงมากินดูนี่โอ้ยอย่าไปฟันมันแม่
ไหน ไหนโอ้ต้นเชี่ยสมลม
จะไปคั้น
อันเชี่ยสมลม
โอ้ยมันบ่อึดบ่อยากหรอกคุณ
โอ้ย
เชี่ยสมลมเขากินเขาขันเกียร์ไหม
พุ่นพุ่นเบิ่งแม่พวงพิสูจน์ดู หญิงเหล็กทั้งสองคนล่ะนี่บ่มีผัวจักคน ปลูกกินปลูกอยากบ่อึดบ่อยากจักอันจักแนวแม่นฟันตีนกันซะเด้อ
เมื่อตีน แต่เหยียบแล้วหั่นน่ะนี่ก็เย็น
โอ้ขา
นี่
จ้อย
แม่พวงเรากินแล้วกับว่าหั่นใบส้มลม
ต้นสมลม
ต้นส้มลม
อันนี้ตะไคร้หอมด้วยเหรอเฮ้ย
บ่อึดบ่อยากอีหยังจักอย่างจักแนวโอ้ยอ่อนซ้อนนี่เนาะ
นี่ตะไคร้หอม
อ่อนซ้อนหญิงเหล็กอีสตรีเหล็ก นี่มาเบิ่งเด้อพี่น้อง
สิน มีตะไคร้หอมเราก็มียามีแค่หน้าเด้สิน
เออ
เป็นแค่หน้าเนี่ย
นี่แค่หน้าพร้อมเอาอีกแล้วต้นสุมลม ไป มาเบิ่งหญิงเก่งหญิงแกงเด้อพี่น้อง มื้อนี้ยายศิลป์มาเยี่ยมชมหน้าแม่พวงมื้อนี้ เรากำลังสิดกกาดำนา น้ำมันหลายหลายครั้งละเราลงบ่ได้พะนะ ลงบ่ได้วู้ยมันตอนซ่อนพี่น้อง
แต่ว่าบอกเขาเมาบ่มีปีนี้เสียน
โอ
บ่เป็นหน่วย
้ย มิมหือหยังน้อนี่ทั้งกกขามแม่เนาะ
ไก่ก็ได้น่ะ
ฮะ
ไก่
อีพ่อแม่บ้านเมียงเอ้ยข่อยสิพาไปชมไก่
ไก่ถูละสักที่โตตัวเฮ้ย
ไก่จังใดยังค่อยมีหม่องอยู่ดีคักปานนี้แท้
มันย่านมันเลยขึ้นไปอยู่เทิงหัน
อีเอ้ย แม่เอ้ยเจ้าคือมีความสุขเถอะ <laughs> อยู่ทั้งกกขามข่อยว่าเวลาหั่งมิม บัดใดแม่นฮะแม่นไก่
พ่อ
มันมานำเจ้าของ เราเลี้ยงดีคักหลาย เอาหนาไปแทกกับบักมีดอกตรงนั้นดู
เอาน้อยนี่อีกเนี่ย
พูดเตะ
นี่ได้บักมี่อ่ะ
มาพูดแต่พี่น้องเอ
เออ้
ยเบิ่งเบิ่งทอกันกับแม่พ่วงอารมณ์
ไม่ได้กินดอกบักมี่ไม่ได้กินมันหลายหลาย
หลายๆมีผู้อยากเลยติ
เออพูดละ
โอ้ยบ่มึงเนี่ย
เออ
สวนเกษตรอ้อยเองแกะ
อันนี้มะขามป้อมที่นางอีเอาให้เนี่ย
มาจากไสน้อ
เอามาจากนครราชสีมาสิเฮ้ยเนี่ย
มาจากสแกลาดติฮะ
ตะแกลาดตัวเนี่ยอีเอาน้ำหนองอีดมาเนี่ยได้สองต้นอยู่
โอ้ยพุ่นแม่พวงเราพาชม
มีหมดสุแนว
มีหมดสุแนว
อันนั้นมะขามฝักใหญ่นั่น
โอ้เบิ่งมะขามฝักใหญ่กัน
แต่ว่ามันบ่เป็นหมาก
มะขามฝักใหญ่แต่ว่าไก่ขึ้นอยู่แต่ว่า
อันนี้มันต้นแค่หน้าเนี่ย ผักแก้วมังกรเนี่ย
มีทุกอย่างหน้าเรา เบิ่งในเปียงพี่น้อง
มันมีแต่ผัวล่ะพะนะ
เออเราว่ามีเบิดสุแนวบ่มีแต่ผัวหรอก <laughs> ไก่ก็ขึ้นไปอยู่เทิงกกบักขามบ่
เห็นปลูกปีพระชิตตายได้สินเนี่ย แค่หน้าเนี่ยสินกูจะได้กินเราได้สินหลายต้นอยู่ได้3-4 ต้นสิน
เราพามาเบิ่ง
เนี่ย
ต้น
ต้นแค่หน้าไหม
โอ้
เอามาปลูกไป4 ต้นจะได้กินเมื่อสินหัวสองต้นหนึ่ง
ก็สิปลูกเบิดทุกอย่างแก้วมังกร บักเขียบ
อันเด้มา
แค่หน้า
เฮ้ยมันเป็นดอกต้นเฮ้ยเป็นหมากแล้วแก้วมังกรนั่นเป็นหมากแล้ว
หมด หมด หมดทุกอย่าง
สิน นั่นแหละแก้วมังกรเป็นหมากถ้าพวกมีสิน นั่น นั่นเห็นบ่นั่น้
โอ เพีย แม่ค่อย
แก้วมังกร
ปลูกต้นหนึ่งได้สองอย่างสามอย่างประโยชน์นะ
ปลูกใส่กกมี
ปลูกใส่กุกมี พวก ขึ้นไปพุ่น
บ่อึดดอก
บ่อึดบ่อยาก แหงอึดแหงอยากอันนี้ก็พ่อเงินพ่อทอง ซุ่มเย็นก็เบิดเท่านั้น บัดนี้แม่นดอกบักขามเฮาไปคั้นกินกับเกียคือแซ่บแต่พวก
แม่นล่ะเนาะเฮากิน ดอกมะขามเนี่ย
เอ้ย
ขั้นสมเนี่ย
พวกแม่พวงกินให้เบิ่งดอก อ่อนซ้อนแต่พี่น้อง
มันบ่มีสารพิษจังเนี้ยเนาะ
มีสารพิษจังแน่แล้วว่ะ นี่แหละ สองมือแม่ที่สร้างโลก ฮ้อนเราก็ลงเล่นน้ำในสาเราเนี่ยเบิ่งน้ำเปียงเบิดสวนสุแนวมื้อนี้ข่อยสิมางมบักหอยไปต้มสวย
มาเอาหอยเชอรี่บ่
เอา
เนี่ยสองหน่วยเนี่ย
เอาว่าเรากำลังสิงมหอยเชอรี่ให้
โอ้ยหอยเชอรี่ใหญ่เลยพุ่นล่ะ
ระวัง ป๊า ดสะโถ มันได้จักสี่คู่เนาะแล้วคาบต้นแม่เนาะ
เออ
ป๊า
อ้วนอ้วนเด้
ดโถ
กูเบิ่งดูมันแมนบ่นั่น
โอ้
บ่แมน
ย
มันบ่แมนดอกเนาะ
ซ่อนเนาะมึงดู ลงน้ำเป็นหอยเป็นปูเป็นปลาเป็น
บักหอย บักหอยจูบก็อยู่แถวพุ่นบักหอยจูบ
สิมาเก็บบักหอยจูบมื้อนี้ ชมวิว
คือมีหน่อยเถอะวะ
เบิ่งในเปียงพี่น้อง
บักหอยนี่ไหมหอยเชอรี่ไหมคือมีหน่อยเถอะวะ
ว่า สาบักใหญ่ผัวตายให้จาก
อันนี้ต้นข้าวเมาใหญ่เด้อเสียน อันนี้ข้าวเมาใหญ่
เออเขาเมาใหญ่
เนี่ย ข้าวเมาใหญ่
เป็นหมากไป
บ่ ต้นข้าวเมาใหญ่อันเนี้ยอันนั้นข้าวเมาน้อย
แม่หมายแม่หมายดูดูหลาย
อันนี้ผักหนอบ
มีแต่แนวกิน
เดี๋ยวหาบักเดี๋ยวหน่อยนึงอ่ะ
โอ้ ยหน่วยบักใหญ่เลย
เอา
ดูโอ้ยเบิ่งดูเบิ่งดูเต็มมือเราเลยพี่น้อง
ใกล้แล้วใกล้สิได้กินใกล้สิได้ก้อยแล้ว ไม่ต้องได้กินแล้วเฮ้ยต้องมีอีกละ
ต้องมีอีกละเราว่า มาชมวิวมาชมวิวเพียเถียงนาเราซ้ำเฮียนหลังบัก
ไป
ซ้ำเฮียนเฮาอยู่ในบ้านล่ะ เอามื้อนี้พาแม่พวงไปชมวิวซ้ำนี่ก่อน ส้มคักส้มแน่แหละ เบิดมือก็บ่ทั่ว นี่
บักนาวกระดวกเลยเสียน
นาวกระดก
เสียน
เออ
มาว่าบักนาวมันจะไปกินบ่น่ะ
เขียบกระดก เบิ่งตากาแล้ว อ่อนซ้อนหลาย เป็นตาเบิ่งเป็นตาอ่อนซ้อน เอามื้อนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนยายศิลป์พามาพบกับเกษตรอ้อยเหยาะแอ้แงะใหม่ ผู้ใดมักผู้ใดชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้แอดเสรีนั่นด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ